คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอี
สวัสดีค่ะมาอีส้มซ่าพาปั่นวันนี้นะมา ทุนน้อยค่ะทุนน้อยวันนี้ทุนน้อยมาก bet 5 บาทไป lucky neko นะ วันนี้พาเลยค่ะพามาเลยทุนน้อย bet น้อยทำยังไง ได้ไม่ได้ทุ่มสุดตัว หลังจากที่ใครนี่วินได้ไปแล้วแตกหมื่นสองหมื่นก็คือแบบโบ๊ะบะไม่ไหวนะ สุดยอด ไปเลย โอ้โหบงมาก ได้ไหมเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห ไปค่ะ คิวต่อไปค่ะ เจ๊ต่อสุดยอดวายต่อมา สุด โอ้โห27ค่ะ ไปเลยอ่ะ โอ้เอาไงเอ่ย ได้ไม่ได้ว่าไง โอ้ย เอ้ยยังไง โอ้โห ใส่ไปเลยสิคะ คิวต่อค่ะ ใส่โอ้โหสุดยอด ไปค่ะไปต่อเอาไง เอาไง โอ้โห คิงค่ะ ต่อยค่ะ ไปอีกค่ะอย่าได้หยุดสุดยอด โอ้โหบงมาก ทุกคนค่ะมัน สุดจริงนะของความเงียบเนี่ย โอ้โห ไม่ให้โชว์กันเลย นี่ ไปจ้า ไปค่ะ ต่อไปค่ะโอ้โห ได้ไหมเนี่ย อุ๊ย สุดยอด หมด 28 บาท สวยเลิศ สุด ต่อมาอีก ต้องลงแล้ว จังหวะนี้ โอเค ไหลมาหรือเปล่า ไหลมาเร็ว น้องแมวลูกแม่ น้องแมวลูกแม่ โอเค รู้เรื่องนะคะ แมวนรกค่ะวันนี้ วันนี้แมวนรกนะคะ โอ้โห ไปค่ะ อะไรกันก็ไม่รู้ ได้ไม่ได้เนี่ย ฮะ ได้ไม่ได้ไหนเล่า อือหือ เออ ไปเลย เอาไง ได้ไม่ได้ เอาไง อะไรเนี่ย โอ้โห อะไรครับ บ้าไปแล้วค่ะทุกคน พอพักพักพัก ไม่เข้าไม่เอ่ย โห แมวนรก อ่ะดูสิ ดู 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 อ้าวคุณสี่มาแล้วจ้า ไปจ้า สุดยอด เออ ต่อไหม โห ไปค่ะ โอ้โห ไม่เข้าแล้วนะทุกคน นะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตพอเท่านี้นะเพื่อนๆถ้าชอบก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ส้มซ่าลาไปแล้ว สวัสดีจ้า